สิบเอ็ดนัดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสุโขทัยครับที่อันดับเจ็ดมีสิบสี่แต้มจากสิบเอ็ดนัดขณะที่สุโขทัยทีมเยือนนะครับมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูเป็นกิติพันธ์แสนสุขแนวรับสี่คน
เอาครับออกสตาร์ทเกมครับเจ้าถิ่นนะครับอุทัยธานีก็เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนวันนี้มาในยังเป็นบอลของเจ้าบ้านอยู่กับชิโกซี่จะใช้ความเร็วลุยฝ่าและยังไปได้ด้วยครับนี่ก็จะได้เปิดหรือไม่โอ้โหจังหวะสุดท้าย ถือว่าน่าผิดหวังเลยครับ
ความเร็วนี่จัดจ้านดูครับแหวกมาสองแล้วสุดท้ายต้องกดเสาจะผิดกฎระเบียบของบริษัทไทยลีกครับ
เปิดเข้ามาจังหวะนี้และได้ยิงด้วยครับโอ้โหจีโร่ทำหัดครับซัดลูกนี้ออกไปไกลเลย
ครับขึ้นทางขวานี่ มองข้างในแล้วเปิดมาแล้วจีโรนขวาลูกนี้ครับโอ้โห บอลเข้าข้อด้วยครับแต่ว่า มันโด่งไปหน่อยครับ
ดึงบอลลงมาไม่ได้ครับ บอลยัง ล้นเข้าทางของผู้เล่นอุทัยธานีเปิดย้อนกลับมาให้กับณรงค์ได้ยิงด้วยซ้ายก็ยังไม่เป็นประตูครับ
ทั้งสองครั้งครับนี่ขึ้นทางซ้ายบ้างหักมาณรงค์จับแล้วซ้ายครับบอลไปฉลับ
โจไม่มีธงครับเอาครับเล่นไปก่อนครับจังหวะนี้ตบย้อนกลับมาให้เลอสันได้ยิงก็โอ้โห แม่แทบจะเป็นโอกาสครั้งแรกเลย
จังหวะ กระชากขึ้นมาของจอร์นบาโจมองแล้วครับหักย้อนแล้วพยายามจะ ยิงยัดให้เสียบเสาเลยครับแต่ว่าแหมทิศทางมัน ไกลไปหน่อยครับจังหวะนี้
แหมบอลยังมาเข้าทางเขาและทางซ้ายโล่งอยู่เลยครับให้มาสวยด้วยจะได้จบหรือไม่แล้วปั่นด้วยซ้ายหนึ่งทีโอ้โห
ในเกมนี้ครับลูกยิงของจิโรราเมต ปั่นด้วยขวาครับ
ให้ความเร็วแล้ว ขึ้นหน้ามาเคาะมาแล้วได้ซัดด้วยซ้ายแล้วครับซานโตสอู้ เนี่ยแหละครับเข้ามา
แปะมาให้ครับจิโร่ตวัดยิงซ้ายลูกนี้แม่ บอลไปติดสลึงคารพรมสุภาครับ
สมคิด ย้อนกลับมาเลอสันได้เปิดเข้ามาโบดิญาจะพักอกเอาบอลลงแล้วบอลมีการได้ยิงด้วยครับโอ้โห แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเอ้ายังไงครับเนี่ย ไม่น่าครับเปิดแม่นๆก็ได้โขกเลยครับเนี่ยโยนเข้ามาแหมมันผ่านหัวของซานโตสไปนิดเดียวครับ
ดูจังหวะ นี้ของดารงครับบอลมันจะตก
เอาครับกลับมาชมเกมกันต่อใน ช่วงครึ่งหลังครับยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับอุทัยธานีพบกับสุโขทัยพยายามดึงหลอกในจังหวะสองบ้างครับ จังหวะยิงของชิโกซี่เข้าซ้ายอีกแล้วลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
ลุ้นก่อนเลยครับ ยิงซ้ายของชิโกซี่เอมบ้าบอลหลุดกรอบไปนะครับ สุโขทัยเปลี่ยนผู้เล่นหนึ่งรายนะครับ ส่งหมายเลขสิบเอ็ดกฤษณะเกษมกุลวิไล
เกมรุกของอุทัยธานีอีกครั้งหนึ่งที่ชิโกซี่เอมบ้าเปิดเข้ามาเข้าไม่ถึงครับ โอ้โหแม่พศวี เดอสันดีต่อขึ้นหน้ามาบักโจมองหาเพื่อนอยู่ให้กับโบริยามงชงมาลูกนี้ไม่ได้ประตูครับโอ้โหจะหยอดเข้าไป เนี่ยครับหยอดเข้ามาแล้วได้โขงลูกนี้โอ้โห แม่ต้องชมจังหวะเซฟของบุญเกียรติเลยนะครับ
เลยครับจังหวะ หลุนลูกนี้โขกครับพยายามจะกดลูกนี้ยัง ติดมือบุญเกียรติครับปัดมือเดียวทิ้งออกหลังไป
ลูกเปิดของเลอสันและได้โขงลูกนี้มันก็ยังไปตรงตัวของทางบุญเกียรติครับ
เกียรติครับดูอีกครั้งครับเลอสารเปิดขึ้นมาแล้วได้เช็ดลูกนี้ครับ
วัฒนา วัฒนาให้สวยครับ พลิกเข้าตรงกลางแล้วฮามัดมาที่ชีโกซี่เข้าซ้ายแล้วยิงก็ยังไปติดครับ โอ้วันนี้ทำไมเข้ากันได้เร็วจริง
นี่ครับชิโกซีจะดึงซ้ายครับมีสามด่านครับบังอยู่ว่า ผ่านยากหน่อยครับ
เลอสันครับเปิดและโล่งๆเลยครับเนี่ยครับโอ้โห ชอนบักโจ้ครับ โป่งลูกนี้ยังไงครับไม่ดีใจ
แล้วก็ส่งหมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับจักรพงศ์ผลมาศนะครับลงไปแทนเปลี่ยนผู้เล่นสำรองคนแรกนะครับ อองทูนะครับหมายเลขสามสิบหกจะลงมาแทนณรงค์จันทร์เสวกครับ จะเติมตัวลุกลงมาอีกหนึ่งราย
เจมส์เบรดฟอร์ดครับตบมาตรงกลางแล้วได้ยิงแล้วก็ยังเซฟออกไปได้ครับกิติพันธ์ โอ้โหเซฟลูกยิงของอ่อง
ทางกิติพันธ์ครับปัดออกหลังจังหวะเปิดขึ้นมาของเจเบอร์เรสฟอร์ดหักมาแล้วยิงไปติดจักรกิจอีกแล้วครับสุดท้ายไม่ผ่านมือกิติพันธ์ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ
ตัว เตะฟรีคิกนะครับของทางสุโขทัยเอาและบอลเข้าทางจอยบัก
ราช เตะมุมของเลอสันนะครับ แล้วเกือบจะเข้าทางจอห์นบัตโจตวัดติด
หน่อยแล้วไปได้ด้วย หลอกเข้าขวาเนี่ยครับยึกยักอยู่แล้วปาดเข้ามาก็ยังไปติด มีโอกาสจักรยานอากาศของฮามัดครับอู้ ก็ยังไม่ได้
โอ้โหโยกมาอยู่ซ้ายได้เรื่องครับหนี จักกิดได้ครับแล้วเปิดมาบอลไปติดนะครับ สุดท้ายเรียวเพจะโขกไม่ทันตีลังกาซะก่อนครับจีโรนามัด
ด้วยแลบมาแล้วครับอองทู มีผู้เล่นของสุโขทัยขวางอยู่และขอแต่งเองและยิงเองเลยครับ
แลบขึ้นมาทางซ้ายไม่รับหน้านะครับทางอองทู เจอกับเลอสันแล้วพาเข้าในตวัดลูกนี้ครับโอ้โห
ความเร็วครับมีเจมส์เบรดฟอร์ดขนาบข้างอยู่ ตัดเข้าในมองหาริคาโดซาโตและบอลถึงด้วยครับกระดกลูกนี้และได้จิ้มแต่ยังไม่เป็น
ดิดนะครับ จะลงสนามมาดูโอกาสลุ้นของริคาโดซานโตสครับมุมแคบแล้วได้จิ้มบอลไปติดขากิติพันธ์ พักอกลงมาสวยแล้วครับต้องจิ้มเร็วยังติดขาขวาของกิติพันธ์ครับ
เป็นโอกาสบุกชุดสุดท้ายแล้วครับของอุทัยธานีข้ามาได้โขกก็ยังไม่เข้ากรอบครับจังหวะโมงของริคาโด ซานโตส
จังหวะเปิดมาลูกนี้ครับ โฉบโหม่งได้ก่อนนะครับริคาโดซานโตส ได้ลุ้นยิงครั้งที่สิบเก้านะครับ โอกาสที่มหาศาล
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ